พอได้กินยามเหงา ให้บอกผู้บ่าวมันขาดแน่ พอได้กินยามเหงา ให้บอกผู้บ่าวมันขาดแน่ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือสดๆให้กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ในพี่น้องครับ นี่คืออีกหนึ่งรูปแบบการแสดงบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับบรรยากาศของการลำเรื่องต่อกลอน ในรูปแบบของทำนองหมอลำเพลินเนาะฝากตอนพี่ๆน้องๆพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องผู้มีอุปการะคุณกับลูกเต่าทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง พี่น้องอยู่ภายรอบนอกได้ยินกระแสเสียงนี้แล้วครับ รีบเร่งเร็วไวซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันเข้ามาความสุขความบันเทิงบนเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์เริ่มกันแล้วนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องแฟนๆครับ พี่น้องครับฝากพี่น้องนะครับพี่น้องผู้มาหอดมาถึงแล้วย้ำอีกเทื่อนึงเนาะนะครับบัตรหนึ่งใบคือกำลังใจหนึ่งดวง พี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันเข้ามาลั่นเพิ่นนะครับมารับเอาความสุขความบันเทิงความมวลความซื่นนะครับความสุนทรีกันอย่างเต็มที่เลย วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะของลูกหลานที่งานสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้มาเป็นมหรสพฉลองสมโภชประดับเกียรติในงานอันยิ่งใหญ่ของพี่ของน้อง พี่น้องมาหอดมาถึงแล้วอย่าโอเอลังเลใจครับพี่น้องครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันเข้ามานะครับขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจจากพี่น้องแฟนๆครับเมื่อนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์นำเสนอพี่เสนอน้องนะครับฝากหมอลำเพลินคนรุ่นใหม่หมอลำเพลินปีแรกหมอลำเพลินฝั่งเพชรโดยการบริหารงานของสองผู้บริหารคุณภาพบอสโจยมมนินทร์พร้อมด้วยเฮียหน่อยหมอลำไอดอลสร้างสรรค์ขึ้นมา สาวน้อยลำเพลินโชว์ฝากศิลปินทุกๆชีวิตไว้ในอ้อมใจของพี่ของน้องทุกทุกท่านเลย บัตรหนึ่งใบคือกำลังใจหนึ่งดวงพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเดินให้เขามาเด้ออาช่วงนี้ขออนุญาตนะครับ ประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันครับพี่น้องเนาะก่อนที่ลูกเต้าลูกหลานสิเข้าสู่บรรยากาศการ